จริงๆฮะโอ้โหบอกฮะ โอ้โหมาเขาเข้าให้ชุดนี้ลงมาสี่ตัวครับหวานเจี๊ยบเลยฮะ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่ฮู้พาหวดอีกแล้วนะสำหรับวันนี้จะพามาเที่ยวตลาดน้ำกันหน่อยนะ ดูซิวันนี้จะเป็นอัมพวาหรือโรงเกลือต้องเข้าไปดูกันหน่อยเดี๋ยวว่ามันจะจ่ายให้เราไหมไปกันนะฮะ วันนี้มีทุนอยู่พันห้าร้อยบูทนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะจ่ายไหมก่อนเริ่มเล่นนะ จะพาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะครับผมนะ <coughs> วันนี้เสียงหายขอโทษที ตัว scatter นะจะเป็นตัว เหมือนแบบว่าเป็นคนพายเรือนะครับผมนะเออตัววายจะเป็นรูปเหมือนบ้านทรงไทยนะครับผมมีทั้งปลาหมงปลาหมึกมะม่วงนะครับผมนะ เนี่ยอัตราการจ่ายประมาณนี้นะครับผมนะถ้าไอ้ปลาหมึกลงนี่ เรื่องใหญ่เลยบอกเลย นี่ฮะด้านล่างนะเออเป็นพวก วายแบบสัญลักษณ์วายลงแบบนี้นะทุกคนนะ นี่นะมีทั้งโหคูณสองคูณสามคูณสี่นะโหนี่ scatter นะลงสี่ตัวเมื่อไหร่นะครับผมนะหมุนฟรีๆนะสิบสองรอบโอ้โหถือว่าหมุนหมุนเยอะนะ สำหรับเพื่อนๆที่ใจร้อนนะสมมติ scatter ไม่ลงนะบอกเลยนะ มีซื้อ future ได้ด้วยนะเออ ไปฮะ เดี๋ยวขอจัด bet แบบว่า bet warm ก่อนแล้วกันนะ bet warm นะ ถ้ามันจ่ายแล้วค่อยอัดนะครับผมนะไป ห้าสิบหมุนลุย กดเทอร์โบไปเลยฮะ เออ นี่ตัวปลาหมึกปลาหมึกนี่ลงนี่มาเมื่อไหร่นี่รู้จักเลยนะ ถ้าลงหลายๆแถวนี่สวยเลยเลยบอกเลย <coughs> ทำไมเสียงเหน่อวะเนี่ย เอามา เฮ้ยลายได้อยู่ ลายสวยอยู่ลายสวยอยู่นะ bet ยี่สิบนะ มาก่อนร้อยแปดสิบเอ็ดบูท <coughs> มา เออขอแบบสวยๆสองชุดก็พอ ลุ้น scatter อย่างเดียวนะบอกเลยลุ้น scatter ลงสี่ตัวเมื่อไหร่โอ้โหผักกาด สี่ร้อยมา โอ้โหชุดนี้จ่ายนอกไปก่อนนะ สี่ร้อยแปดสิบบูท มาเว้ย รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ ไม่เอานะตลาดลงกงลงเกลือไม่เอานะขอเป็นอัมพวาแล้วกันนะวันนี้นะ ขอลงหนักๆหน่อยนะวันนี้นะเออวายลงมาสวย เอาแล้วสองพันค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยมาแล้วตอนนี้นะ ขอไอ้สัญลักษณ์พายเรือลงสักสี่ตัวนะรู้จักเลยนะบอกเลย เอมาสวยครับไหลมาอีกมับไหม โอ้โห ใครอยากเหลือตามพี่เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> โอ้โห พี่ฮู้พาหัวจริงๆวันนี้นะเอาสามตัวลูกนี้ มาไหม โอ้โหลายนอกสวยว่ะ แต่ scatter ไม่ลงนี่มันยังไงวะเนี่ย หื เนี่ยลายนอกสวยมากนะ scatter ลงมาคงสวยน่าดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ มันยังไหลต่อเนื่องอยู่ข้างนอกใจดีอยู่ เอาอีก จังหวะนี้ต้องขยับว่ะนะลายสวยๆแบบนี้มันน่าจะใกล้มาแล้วว่า scatter นะ ขอสักห้าสิบ มาคือมาเลยนะตอนนี้ได้กำลังไรมานิดๆหน่อยๆนะ อีกห้าสิบหมุนลุย วัดมัดไปเลยนะมาคือมานะ อือหือ เนี่ยลายนอกมันยังพอได้เมื่อกี้นะ ขยับ bet จะมาไหมฮะ ถ้ามันจ่ายสวยๆวันนี้มันไหลนอกดีนะ scatter ไม่ลงลองขยับ bet ดูนะทุกคนนะ เผื่อมานะ อันนี้เป็นสูตรของพี่พี่ฮูกนะบอกเลยนะเล่นมาร้อยยี่สิบห้าปีนะ โหใช้จักรยานนี่มาจริงๆฮะโอ้โหบอกให้ โอ้โหมาเข้าให้ชุดนี้ลงมาสี่ตัวก็หวานเจี๊ยบดีฮะ สิบสองหมุนไป เคยจ่ายด้วยนะเว้ยมาแล้วนะเออ มา โอ้โหชุดนี้มาก่อนสวยเออถ้าไหลนอกมามันมีลายมาแบบนี้นะ ทรงจ่ายสูงนะบอกเลยนะ ชุดแรกเปิดมาดีนี่คือทรงจ่ายสวยบอกเลยอ้าววายลงแบบนี้ยังไงฮะเต็มแผง เอาอีกอีกเต็มแผงชุดนี้เท่าไหร่ สองพันสี่มาสองพันห้าไหลมา โอ้โห มาแล้วฮะสองพันห้าฮะ กำนุ่งกำไรเริ่มเห็นแล้วตอนนี้นะ ลายแบบนี้สวยนะถ้ามันจ่ายแรกๆนะสิบสองหมุนแรกนะ สามหมุนแรกมันจ่ายนะบอกเลยนะ โอกาสที่จะจ่ายมากๆนี่สูงเลยนะบอกเลยนะ สามพันหกไปแล้วนะบอกแล้วจะมาจริงๆฮะ วายลงมาสวยฮะ ชุดนี้ยังไงไหลมาอีกสี่พันหนึ่งเฮ้ย เอาเรื่องนะหรือหกหมุนฮะ ทำเป็นเล่นไปบอกแล้วมันต้องมานะ เด็กๆนะน้องๆนะหนูๆนะตามอายุสิบแปดนะพี่ฮูกไม่แนะนำให้เล่นนะบอกเลยนะ ถ้ามากกว่านั้นนะจัดได้เลยนะลิงก์อยู่ด้านล่างด้านล่างใต้คอมเมนต์นะฮะกดสมัครเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะ เว็บนี้นะแอดมินแม่งตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะไม่หลับไม่นอนเลยฮะของดีหรือเปล่าไม่รู้นะ ลากกันยาวๆเลยฮะ เล่นง่ายจ่ายจริงๆฮะโอนแบบ พอได้ปุ๊บนี่ทักไปนี่ เบิกฝากไอ้ถอนออกนี่คือไม่ไม่ถึงสองสองนาทีนะแม่ แป๊บเดียวเลยนะ สี่พันแปดว่ะเฮ้ย จ่ายแล้วก็หยุดดิเพื่อนจ่ายแล้วก็หยุดดิฮะโอ้โหนี่เก็บกำลุงกำไรมาเล็กๆน้อยๆนะ แต่ดูทรงแล้วมันจ่ายแบบนี้แล้วมันน่าไม่จ่ายอีกนะ โอ้โหโอเคฮะใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฮูกด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้านะอยากให้เล่นเกมไหนนะ แนะนำมาเลยฮะคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจัดให้นะ เบ็ดเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวจัดให้เลยพี่ฮูกนะวันนี้ไปก่อนทุกคนฮะวัยรุ่นอเมริกาขอบตาอย่างเดียวทุกๆคนฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายฮะ